เอาคุณผู้ชมครับไปดูข่าวแรกวันนี้คุณผู้ชมครับก็คือที่อุดรนะฮะ มีกรณีของสาวอายุ 32 นะครับมาร้องบอกว่าโดนนายช่างอบต.เมาและตบและถีบหน้าด้วย
ค่ะ
แม่อ้าวลองดูหน่อยคุณผู้ชมครับ
ช่วยด้วยค่ะข้าราชการท่านหนึ่งค่ะอบต.บ้านชัยค่ะ ทำร้ายผู้หญิงค่ะทำร้ายร่างกายค่ะ
เหรอเหรอ เออ ลงหัวไป แล้วมึงได้อะไร
แล้วพี่จะมาตีหนูทำไม
ฮะ โอ้ยช่วยด้วยนะสงสารมาก
ช่วยด้วยค่ะ ข้าราชการท่านหนึ่งค่ะอบต.บ้านชัยค่ะ
นี
ทำร้ายผู้หญิงค่ะทำร้ายร่างกายค่ะ
่ เห็นไหมคุณผู้ชม
เหรอเหรอ เออ ลงหัวไป
นี่
แล้วมึงได้อะไร
แล้วพี่
เนี่ยครับคุณผู้
ฮะ
จะมาตีหนูทำไม
ชมครับ
โอ้ยช่วยด้วยนะ
คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับทางฝั่งของนางสาวบีนะครับเป็นนามสมมุตินะครับอายุ 32 ปี
ช่วยด้วยค่ะ ข้าราชการท่านหนึ่งค่ะอบต. บ้านชัยค่ะ
แกก็เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยแล้วครับที่อยู่ในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะฮะ
ทำร้ายผู้หญิงค่ะทำร้ายร่างกายค่ะ
ก็นำเอาคลิปภาพครับขณะที่ถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายที่ร้านค้าแห่งหนึ่งครับในอำเภอบ้านดุงนะครับเอามาร้องสื่อครับบอกว่าเหตุทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมา
แล้วพี่จะมา
ระหว่างที่ตัวเธอเองเนี่ยนะครับได้นัดเคลียร์กับนายปาน
ช่วยด้วยค่ะ
นะนายปานนี่คือขออนุญาตนะฮะเขาบอกว่าขอสงวนนามสกุลหน่อยแล้วกันอายุ 51 ปี ซึ่งเป็นอดีตสามีครับแล้วอดีตสามีคนนี้เนี่ยครับเป็นถึงนายช่างอบต.แห่งหนึ่งครับในอำเภอบ้านดุง เธอเองเนี่ยตกลงเลิกกันกับทางอดีตสามีแล้วนะครับประมาณสัก5 ถึง 6 เดือน แล้วก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสองคนเนี่ยนะอยู่กินกันมา 8 ปีแล้ว คือคุณผู้ชมครับคือทางฝั่งของทางคุณบีเนี่ยบอกว่าพอเธอขับรถเก๋งไปถึงนะฮะเพื่อจะเคลียร์ปัญหาจังหวะนั้นเองครับนายปานเนี่ยนะฮะได้พูดกล่าวอ้างถึงบุคคลที่3เธอจึงได้พูดสวนไปว่าก่อนจะไปสั่งสอนคนอื่นน่ะให้ดูตัวเองก่อนกันละกันนะตัวเองเนี่ยเป็นถึงข้าราชการระดับสูงและชั้นสูง นายปานโมโหนายปานโมโหนะฮะใช้กำปั้นเนี่ย ทุบตีครับและเอาเท้าเนี่ยนะฮะถีบเธอด้วย ระหว่างนั้นครับเธอเองก็วิ่งหนีนะครับแล้วไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ เพื่อให้เป็นหลักฐานแล้วฮะคุณผู้ชมครับ หลังเกิดเรื่องนะเธอเองไปแจ้งความครับในข้อหาทำร้ายร่างกายพร้อมกับยืนยันแล้วครับว่ายังไงไม่กลับไปคืนดีแน่นอนและอยากให้อดีตสามีคนนี้เนี่ยมาตกลงคุยกันดีๆแล้วก็ไม่ต้องการให้เขาออกจากราชการนะแต่อยากให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยว่ากล่าวตักเตือนหน่อยส่วนสาเหตุที่เลิกกันเพราะแม่สามีไม่ชอบเพราะว่าสามีเนี่ยมีเมียมีลูกอยู่แล้วโดยมีเธอเองเนี่ยเป็นภรรยาน้อยนะและเธอไม่อยากเป็นภรรยาน้อยใครเธอเลยขอเลิกแต่ทางนี้ก็ยังวอแวไม่เลิกเอาลองฟังดูครับ
เขาเป็นใครคนนี้
เป็นแฟนเก่าค่ะ เลิกกันได้ประมาณ5-6 เดือนแล้วค่ะ คือมันเหมือนเลิกขาดแต่ไม่ขาดก็จะมีแบบอารมณ์ดีก็โทรคุยกัน แต่ว่าพอแบบพอเมาปุ๊บก็จะ คุณเรื่องเก่าๆมาด่าหนูอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่พออารมณ์ดีก็จะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงเลย
เขาให้เขาทวงบุญคุณเรา
ก็เหมือนประมาณว่าเขาช่วยเหลือหนูทุกอย่างเขาแบบมาทำร้านช่วยมาแบบก็คือดูแลแบบส่งเสียเลี้ยงดูอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ทุกวันนี้คือไม่แล้วไม่ได้มีการแบบช่วยเหลืออะไรค่ะหนูอยากให้แบบอารมณ์เย็นลงกว่านี้ค่ะแล้วก็ถามว่าให้ออกจากข้าราชการเลยไหมก็คงไม่ขนาดนั้นค่ะพี่
แต่ให้นายกตักเตือนเขา
ค่ะ ใช่ใช่มันหลายครั้งแล้วค่ะพี่มันแบบถึงขั้นเลือดตกยางออกก็มีบางทีค่ะ
ไม่มีเฉพาะครั้งนี้ครั้งเดียวเหรอ
ไม่ค่ะมันหลายครั้งแล้วค่ะหนูกลัว เพราะว่าหนูก็อยู่คนเดียวด้วยตอนนี้
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับคือคุณบีบอกแบบนี้นะคุณบีบอกเลยบอกว่าอ๋อหนูเนี่ยนะไปคบกับผู้ชายคนนี้คบมา8 ปีแล้วนะแล้วหนูเองเนี่ยพยายามจะเลิกหลายหนแล้วนะแต่ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยก็เป็นแบบนี้เพราะว่าเขามีเมียอยู่แล้วหนูไม่อยากยุ่งแล้วปรากฏทีนี้ทางฝั่งของผู้ชายครับในปานนะคุณผู้ชมครับแกก็พูดเหมือนกันแต่เป็นคนละมุมนะ
ค่ะ อืม ใช่
ในปานบอกเลยว่าอ๋อไอ้ก่อนเกิดเหตุนะผมก็ยอมรับนะผมทะเลาะกับบีเขาทางโทรศัพท์ก็ไอ้เรื่องเดิมๆนั่นแหละเรื่องที่เขาเองนะชอบจู้จี้จุกจิกจริงๆแล้วเนี่ยผมกับเขาเนี่ยนะกับบีเนี่ยเลิกกันไปแล้วโดยผมเนี่ยแหละเป็นฝ่ายบอกเลิก
แต่เขาไม่ยอมเลิก
เขาไม่ยอมเลิกเนี่ยฮะซึ่งเขาบอกว่าหากจะเลิกก็ให้ผมเนี่ยลาออกจากที่ทำงานที่ผมทำอยู่หรือไม่ก็ย้ายไปจากบ้านดุงซะ และทุกครั้งที่นัดคุยนะก็จะเจอเรื่องของทะเลาะกันเดิมๆอย่างเงี้ยแหละวันนั้นเนี่ยตนก็ยอมรับนะว่าผมเนี่ยก็ดื่มไปแล้วก็มีอารมณ์พอเขามาถึงที่ร้านค้าเขาพูดจาต่อว่าถึงขั้นกูมึงโดยเขาเรียกผมว่าไอ้บักปาน
ค่ะ
บักปานบักปานบักปานอย่างนี้ ผมก็โกรธแล้วก็ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายไว้พร้อมกับพูดว่าเนี่ยบักปานมึงดื่มเหล้าในเวลาราชการใช่ไหม
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมจำเวลาไม่ได้หรอกนะแต่เชื่อว่าน่าจะประมาณสัก4 โมงเย็น
ค่ะ
ประมาณนั้นจากนั้นเขาเองเนี่ยก็ได้กระโดดถีบผมก่อน
อืม
ผมเนี่ยกระเด็นใส่โซฟาเลยนะพอลุกขึ้นได้ตอนนั้นผมก็โมโหผมก็ใช้ฝ่ามือพยายามผมตบเข้าไป
แต่มันไม่โดนไม่ถูก
ไม่โดนไม่ถูกนี่และเขาก็ใช้แขนป้องไว้นะพอได้จังหวะนั้นผมเนี่ยก็เลยยกเท้าถีบไปทีนึงก็ยอมรับแล้วว่าผมก็ทำร้ายเขาจริงนะแต่มันต่างคนต่างทำร้ายซึ่งกันและกันแหละหากเขาจะไปฟ้องผู้บังคับบัญชาก็ว่ากันไปตามระเบียบตามหลักฐานที่มีกันแล้วกันเอาฟังของคุณปานนะบักปานในช่างอบตนะ
อืม
ก็จะตบไปไหนมันตบไม่โดนก็กันอะไรก็ ด้วยแล้วพอดีจังหวะหนึ่งผมก็ถีบไปทีหนึ่งเลย
แต่ยืนยันว่าเขาลงมือก่อน
ครับ
ที่เขากล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายเขาจริงไหม
พูดถึงว่าทำร้ายจริงไหมก็ทำแหละมันก็ทำแหละ
ครับ
ต่างคนต่างทำกันแหละ
อืม
นิสัยเขาพยายามจะยั่วยุให้โมโหแล้วก็แบบคือแบบเดินเข้ามาชนเดินแบบเอาสิเอาสิอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะครับ
หลายครั้งแล้ว
หลายครั้งแล้ว
พี่ก็ทนมาตลอด แบบนี้จะคืนดีไหมพี่
ไม่
คุยกันได้ไหม
ได้ ไม่เอาแล้ว
คือทางใครทางมันประมาณนั้นแบบนี้จะจบยังไงพี่ต่อไปคิดว่า
มันอยู่ที่เขา เขาไม่ยอมจบ
แล้วพี่จะเอาเรื่องอดีตแฟนพี่ไหม
ไม่ ขอให้จบ
หากเขาเอาไปฟ้องหน่วยงานนั้น
ก็ ว่าไปตามก็ว่าไปตามระเบียบไป
ครับเราก็ยอมรับ
นี่นะครับทางฝั่งของพี่ปานนะนายช่างอบต.เขาบอกแบบนี้บอกว่าถ้าน้องบีฟังอยู่
ค่ะ
อยากจะบอกน้องบีว่าเรื่องความรักระหว่างเราเนี่ยน้องบีจ๋ามันจบลงแล้วนะจ๊ะถ้าอยู่อย่างนี้ผมและคุณเนี่ยต้องทะเลาะกันอยู่แบบนี้ความสุขมันไม่มีไม่เข้าใจว่าทำไมน้องบีถึงแค้นพี่มากแค้นประมาณว่าคือถ้าเกิดว่าผมไม่เลิกกับเขาเนี่ยก็คือผมก็จะอยู่ดีไม่ได้ใช่ไหม ผมว่าแบบนั้นนะฮะคือเขาบอกว่าเลิกกันเถอะถ้าเลิกกับกูต้องย้ายออกจากบ้านดุงนี่คือคำพูดของน้องบีที่พูดกับผม ถือว่าไม่คือหรือไม่ก็ต้องให้ผมลาออกไป
ค่ะ
เขาบอกเขาไม่ไหวพี่หมวย
คือน้องบีเนี่ยจะบอกว่าคือถ้าเลิกกันตัวเขาก็จะไม่ได้อยู่ดีต้องออกจากบ้านดุงไป
เนี่ยแกบอกด้วยนะบอกว่าแล้วความรู้สึกเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปถ้าคบกันต่อไปเนี่ยคือเขาบอกว่าไอ้เราเนี่ยเป็นข้าราชการแล้วเขาเอาข้อนี้มาบีบด้วยนะจากนี้ขอเลิกแล้วต่อการเถอะนะจ๊ะน้องบีทางใครทางมันนะน้องบีนี่นายช่างเขากล่าวไว้แบบนี้
ค่ะ
ส่วนขณะที่ทางฝั่งของแม่จ่อย แม่จ่อยเป็นใครล่ะแม่จ่อยนี่เป็นเจ้าของร้านค้าอายุ60 ปีแม่จ่อยบอกแบบนี้ฮะบอกว่าไอ้วันเกิดเหตุเนี่ยมัน5 โมงเย็น นายช่างเนี่ยมานั่งดื่มตามปกตินั่นแหละพอฝ่ายหญิงมาเจอก็พูดคุยกันเสียงดังฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายเริ่มก่อนโดยใช้เท้าเนี่ยถีบนายช่างเขาก่อนจากนั้นนายช่างก็เลยลุกขึ้นแล้วใช้ฝ่ามือพญายมเนี่ยตบไปที่ฝ่ายหญิงอีกหนึ่งที
ค่ะ
ว่าอย่างนั้นแต่ไม่ได้แรงนะเมื่อเห็นแบบนั้นคือฉันเองเนี่ยก็เลยร้องตะโกนบอกทุกฝ่ายหยุดหยุดหยุด เรื่องผัวผัวเมียเมียอยากให้คุยกันดีๆไม่อยากให้ใช้กำลังกันเลยนี่คือแม่จ่อยเอาฟังแม่จ่อยมีเสียงไหม ไม่มีนะไม่มีเสียงแม่จ่อยนะ
แต่แม่จ่อยทำถูกนะคะพยายามห้าม
แม่จ่อยทำถูกห้ามนะ
ค่ะ
บอกแมว บักปานใช้ฝ่ามือเพราะโดนถีบก่อน
ใช่ แต่ว่าบักปานบอกว่าคือตอนที่ฝ่ามือที่ไปโดนทางน้องเขาเนี่ยโดนไม่แรงโดนคุณบีไม่แรงเท่าไหร่
เอ๊ะคำว่าบักปานนี้เขาทำไมเขาถึงโกรธขึ้นมาเพราะอะไรไม่รู้เขาไม่ชอบคำนี้
แล้วก็พูดกูมึงด้วยมั้งคะ
บักปานบักปานนี่มันเวลาราชการยังมากินเหล้าเหรอ ใช่ไหม
ค่ะแต่บักปานบอกว่าน่าจะหลัง4 โมงไปแล้วขณะที่ทางยายจ่อยก็บอกว่า5 โมง ค่ะ
นี่ นี่เห็นไหมล่ะ
ผู้หญิงค่ะทำร้ายร่างกายค่ะ
อ่ะโอเค
ความรักของเรามันจบลงแล้ว
มันจบลงแล้วบอกเลิกเถอะพูดไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ผู้หญิงก็บอกเป็นฝ่ายขอเลิกผู้ชายบอกผมเป็นฝ่ายขอเลิก
แต่ผู้หญิงแหละไม่ยอมเลิก
เนี่ย
ค่ะ